นะสวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคนมื้อนี้ก็ มาพบพ้อบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง มาบ๋อมบ่าวภูไทมื้อนี้ก็สิพามา กินดิบ ลอยเลือดพี่น้อง อ่ะขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบกิน นี้เด้อพี่น้องมันเป็นของแซ่บอีสานเฮา แล้วแต่ผู้มัก มาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ สองบ๋อมบ่าวภูไท พากินพาแซ่บพี่น้อง มาผมเว้าหลายมันแซ่บๆน้ำกันเด้อ ยับไม่ก่อนแสงมันบ่เข้า อ่า มา ขอลุยพี่น้อง ก็คือว่าละขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบบ่ดราม่าพี่น้อง อัน ของมักแล้วแต่ผู้มัก อืม ก้อยลอยเลือดพี่น้อง อ่ะเอาคำแรก ขาดไม่ได้คือลูกโดด ผักก็ตาม นี่ตามเกิดเลยพี่น้อง ผักชีลาวถั่วพู พริกกระเทียม อืม อ่ะจัดให้พี่ให้น้องมันก็นะ คำนี้ อืมใส่ลูกโดดเข้าไป อืม รอยเลือด ผมอำลำได้รอยเลือดนี่พี่น้อง อืม คักเลย น้ำมันก็ อืม ขาดไม่ได้กระเทียม สดกับเลือด อืม น้ำเข้าไปหลายๆเลยผัก กินของพวกนี้กินผักหลายๆ หืมแดดส่องตา ผู้ที่กินดิบกับมักนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่บ่กินก็ขอโทษขออภัยคือเก่าหั่นล่ะ อืม มันของมักผมเนี่ยพี่น้องอันนี้ อืม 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 เผ็ดหูหลวไปเลยวะ เอาเวลาก็พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ติดตามบ๋อม บ่าวภูไทเพียงแค่นี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อ่ะวันนี้ก็พอ พอแค่นี้รับชมในคลิปนี้พี่น้อง เฮ้ย อ่ะสบายดีสวัสดีครับ